สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Philosophy Daily วันนี้เราจะมาพูดถึงปรัชญาอีกข้อหนึ่งของโสเครติส นักปรัชญาชาวกรีกผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเขาเชื่อมั่นว่าการดูแลจิตวิญญาณมีความสำคัญกว่าสิ่งใดในชีวิต โสเครติสกล่าวว่าในชีวิตของเรามักให้ความสำคัญกับสิ่งภายนอก เช่นความร่ำรวย ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งรูปลักษณ์ เขาเตือนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว สิ่งที่ควรดูแลมากที่สุดก็คือจิตวิญญาณหรือตัวตนที่อยู่ภายในของเรา ลองคิดดูนะครับว่าเราอาจใช้เวลาและพลังงานมากมายในการพัฒนาความสำเร็จ แต่เราเคยถามตัวเองไหมครับว่าจิตใจของเราสงบสุขดีไหม เรากำลังทำในสิ่งที่ดีและมีคุณค่าต่อชีวิตของเราจริงๆหรือเปล่า โซเครติสสอนว่าการดูแลจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องซับซ้อนครับ มันเริ่มต้นจากการตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรากำลังใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และมีคุณธรรมไหม หรือว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราเข้มแข็ง แข็งแรง และบริสุทธิ์หรือเปล่า โซเครติสเปรียบจิตวิญญาณเป็นเหมือนสวนครับ หากเราไม่ดูแลและเอาใจใส่ มันอาจถูกปล่อยให้รกเต็มไปด้วยความโลภ ความกลัว หรือความเกลียดค้าน แต่ถ้าเราดูแลมันด้วยความคิดที่ดีและการกระทำที่มีคุณธรรม จิตวิญญาณของเราก็จะงอกงามและนำพาเราไปสู่ชีวิตที่มีความหมาย ดังนั้นวันนี้เราลองหาเวลาสักเล็กน้อยครับ ถามตัวเองว่าคุณกำลังดูแลจิตวิญญาณของตัวเองยังไง คุณกำลังทำสิ่งที่ช่วยให้ตัวเองเติบโตในด้านคุณธรรมและความดีอยู่หรือเปล่า เพราะในท้ายที่สุดความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามี แต่มาจากจิตวิญญาณที่สงบและเต็มไปด้วยความดีต่างหาก และนี่คือปรัชญาของโซเครติสที่เราอยากแบ่งปันในวันนี้ หวังว่ามันจะช่วยให้คุณกลับมามองตัวเองและเริ่มต้นดูแลจิตวิญญาณในทุกๆวัน พบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณที่รับฟัง Philosophy Daily สวัสดีครับ